ครับผม สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรา ได้มีโอกาสเดินทางมาอำเภอ วานรนิวาสนะครับผมจังหวัดสกลนครนะฮะ ครับผมเมื่อมาดูรถของเรานะครับ เป็นรถ 6640 ครับ ที่ท่านลูกค้า อำเภอวานอนได้ซื้อจากร้านเรามานะครับ นะครับผม เดี๋ยวดูครับดูคนนี้ครับ เนื่องจากว่า PTO ไม่มีแรงนะครับผมทางร้านเราก็ตามมาดูแลให้นะครับ PTO ไม่มีแรงนะครับ ปั่นจอบหมุนไม่ไหว นะฮะตอนนี้เราเช็คเสร็จให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศให้ชมกันครับผม เสร็จแล้วก็ให้ลูกค้าทดลองครับ คันนี้เป็น 6640 คันหน้าคาราโลครับคันนี้ซื้อมา เกือบ2 เดือนแล้วนะครับผม หมดประกันแล้วนะฮะแต่รถไม่เคยเป็นไรแล้วครับพอดีแกมาถ่ายวิดีโอแล้วรู้สึกไม่มีแรง ปั่นไม่ไหวครับก็โทรหาเราเราก็มาดูแลให้นะครับ ส่วนนี้เราดูแลให้ฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ก็ถือว่า ไม่เคยเป็นไรเลยแล้วก็ถึงแม้หลุดประกันมาแล้วครับ แกไม่เคยใช้วิดีโอฮะเพิ่งมาใช้ แล้วบอกแรงไม่ดี ครับเราก็ดูแลให้ฟรีครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เสร็จแล้วให้แกทดลองดูนะครับ ดูให้พอใจแล้วค่อยว่ากันนะครับ อำเภอวานอนจังหวัดสกลนครครับ เจ้าของขับเองครับผม รถสภาพสวยมากเลยกริบเลยนะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีมากเจ้าของบอก ให้แกลองเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันจริง นี่บรรยากาศช่างของเราครับ ไปได้หมดนะ อ๋อพอถูกใจแล้วครับพอแล้วแกว่าพอแล้วใช้ได้แล้วนะครับ นี่ คืออย่างนี้นะฮะจะบอกว่าที่ทำคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ถ้าท่านซื้อรถจากเราไปแล้วมีปัญหานะครับเราจะตามไปดูแลท่านถึงบ้าน นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ภายในระยะเวลา30 วันเนี่ยครับถ้ารถมีปัญหาอะไรเราซ่อมฟรีครับ นะครับคันนี้ PTO ไม่มีแรงนะครับ เราก็ตามดูแลให้ ถึงอำเภอวานอนเลยนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ไม่มีการทอดทิ้งนะฮะ สำหรับรถของเรา เจ็ด นี่ครับผมนี่เป็นเจ้าของนะฮะน้องจาก อำเภอวานอนเป็นไงครับเสี่ยรถตอนนี้ใช้งานเป็นไงบ้างครับผ่านมากี่วันเสี่ยซื้อมานานยังครับเนี่ย
น่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ
3-4 เดือนแล้วเหรอ
เออ3 เดือนแล้วมั้ง
อ๋อประมาณ3 เดือนมีปัญหาอะไรไหมครับระบบเครื่องยนต์เกียร์
มันก็ไม่มีอะไรนะครับก็ดีๆใช้งานได้ดี
ใช้งานได้ดีอยู่นะ
ครับผม
ครับ
ใช้งานดี วันนี้เฮียเขาก็มาติดลอตเตอรี่ให้
มาติดดูวิดีโอระบบวิดีโอให้
อ่า ใช่ครับ
วิดีโอไม่มีแรงนะครับเราก็ตามมาดูแลให้ นะครับใช้ดีนะครับเสี่ยคันนี้ไม่ผิดหวังนะ
ครับไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังที่เลือกรถจากทางร้านเรานะครับเสี่ย
ครับผมจากเรวัตกำแพงแสนอย่างนี้เลยครับ
ครับผมอย่างนี้เลยนะฮะขอบคุณมากครับเสี่ย
ครับผม
นี่นะฮะนี่ก็เป็นเสี่ยจากอำเภอวานอนนิวาสนะครับ ครับผมก็เป็นหนึ่งเสี่ยนะฮะตอนไปซื้อก็ไม่ได้ไปดูรถเลยนะเสี่ยเนาะ
ไม่ได้ไปดูครับ
<laughs> ซื้อกลางอากาศมาเลยนะ
ครับกลางอากาศเลย
ครับ โอเคครับ
ครับผม
ก็ดูแลจบเรียบร้อยมีปัญหาอะไรเนาะถูกใจแล้วนะ
ตกใจแล้วครับโอเคแล้ว
โอเคแล้วทำงานได้ปกติแล้ว
ครับผม
นะครับ กำลังดีนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับ
ครับผม
นี่นะฮะ ก็ สนใจรถไถฟอร์ดนะครับจากทางร้านเรานะครับติดต่อสอบถามได้ 0810076640 นะครับ ร้านเรวัตกำแพงแสนนะครับ นะฮะ ก็อย่างที่เห็นครับตามไปดูแลให้ถ้ารถมีปัญหานะครับแต่คันนี้มีแค่ระบบ PTO อย่างเดียวนะครับก็เนื่องจากแผ่นคลัตช์ไหม้นะครับแผ่นคลัตช์ไหม้แล้วก็จะการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็ทำงานได้ปกติแล้วครับ โอเคคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนิดนะครับผมพาชมรถนะฮะแห้งๆเลยครับสวยๆ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ